สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการพยากรณ์นะคะประจำเดือนเมษายนนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะการพยากรณ์ครั้งนี้ค่ะจะมุ่งเน้นดูดาวใหญ่นะคะที่สถิตอยู่ในภพเรือนที่เป็นดาวที่ประจำตลอดทั้งเดือนนะคะและดาวย่อยนะคะก็คือดาวจรที่จรนะคะเป็นการจรระยะสั้นๆประจำเดือนค่ะนะคะฉะนั้นการดูจะเป็นการดูแบบเกณฑ์ทั่วไปนะคะไม่ได้เจาะจงดวงชะตาวันเดือนปีเกิดของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นให้รับชมด้วยนะคะวิจารณญาณนะคะหากพลังงานออกมาไม่ดีหรือพยากรณ์ด้านไม่ดีต่างๆค่ะตรงนี้ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะนะคะชีวิตเราทุกคนค่ะสามารถกำหนดชะตาชีวิตได้หากเราเข้าใจเรื่องจิตเป็นคนที่ควบคุมความคิดความรู้สึกเราได้ค่ะเราก็สามารถเป็นคนเหนือดวงชะตาได้ค่ะเรามาเริ่มดูนะคะดาวใหญ่ๆค่ะที่ส่งผลเนื่องจากเดือนเมษายนมีดาวใหญ่2ดวงนะคะที่ส่งผลด้านดีค่ะนะคะชาวราศีกันค่ะนะคะจะมีดาวใหญ่นะคะ นั่นก็คือดาวราหูค่ะตกอยู่ในภพปัตตนิคู่ นะคะปัตตนิคือคู่ครองหุ้นส่วนค่ะนะคะและดาวราหูยังตกอยู่ในอริด้วยนะคะและบังเอิญดาวราหูค่ะนะคะ ตกอยู่ใน นะคะปริวัตเกตค่ะเป็นนะคะตอนนี้ค่ะดาวราหูเนี่ยนะคะเข้าไปรวมเป็นดาวปริวัตเกตนะคะส่งผลด้านอะไรนะคะจากร้ายกลายเป็นดีศัตรูกลายเป็นมิตรค่ะ นะคะถ้านะคะช่วงนี้ค่ะ ทำธุรกิจการลงทุนค่ะก็มีเกณฑ์รับกำไรหรือโชคก้อนใหญ่เกิดขึ้นค่ะนี่คืออิทธิพลนะคะปัตตานีจะหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนนะคะรวมถึงนะการพบปะผู้คนที่นะคะทำธุรกิจนะคะที่ต้องการที่จะขยายหรือโอกาสใหม่ๆนะคะ จะส่งผลด้านดีนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะดาวพฤหัสตกราชาโชคนะคะและตกอยู่ในภพเรือนมรณะแต่ส่งผลสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะตกราชาโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้สติปัญญานำพาแก้ปัญหาสิ่งที่เจอหรือวิกฤตได้นั่นเองฉะนั้นนะคะเดือนนี้ค่ะถ้าชีวิตคุณค่ะกำลังเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่มีสติไว้ค่ะและทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสตกราชาโชคนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเห็นทางออกและแก้ปัญหามันได้ค่ะนะคะฉะนั้นดาวพฤหัสตกราชาโชคดาวพระศุกร์ดาวพระพุธและดาวอังคารค่ะนะคะ ตกอยู่ในอุดมเกตค่ะส่งผลด้านอะไร รับโชคก้อนใหญ่ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวใหญ่ค่ะนะคะดาวใหญ่ก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะขออภัยดาวพฤหัสค่ะดาวราหูค่ะและดาวพระเสาร์ค่ะนะคะเป็นดาวใหญ่นะคะส่วนดาวเล็กค่ะก็คือนะคะดาวพระศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพระพุธนะคะรวมถึงดาวอังคารดาวจันทร์ค่ะนะคะซึ่งเป็นดาวจรค่ะก็ส่งผลนั่นเองนะคะอ่ะมาดูเรื่องแรกกันเลยค่ะสำหรับชาวราศีกันย์ค่ะเรื่องการงานค่ะ ภพการงานค่ะก็คือกระดุมภพการงานคือกัมมะค่ะกัมมะมีดาวประจำคือดาวพระพุธค่ะและดาวพระพุธตกอุดมเกตค่ะส่งผลโชคก้อนใหญ่จากการพูดการสื่อสารค่ะการพบปะผู้คนค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะดาวพระพุธยังเป็นดาวนะคะประจำตนของชาวนะคะราศีกันด้วยนะคะเป็นดาวประจำตนนะคะฉะนั้นคนที่เกิดนะคะ ราศีกันจะมีสติปัญญาที่ดีเฉลียวฉลาดปรับตัวเองทันยุคทันกระแสนะคะเป็นคนพูดจาสื่อสารดีฉลาดในการสื่อสารนี่คือด้านดีของอิทธิพลของดาวพระพุธค่ะทันคนนั่นเองทันคนรู้เล่ห์เหลี่ยมคนค่ะนะคะรู้จักพูดรู้จักสื่อสารชอบการเรียนรู้ชอบการพัฒนาตนเองค่ะนะคะนี่ก็คือลักษณะอุปนิสัยหรือพฤติกรรมของดาวพระพุธค่ะนอกจากนี้ดาวพระพุธตกอยู่ในภพกัมมะคือคุณมักจะมีวิธีการพูดสื่อสารในเรื่องของการงานหรือนะคะเป็นคนทัน ยุคทันกระแสนำเทคโนโลยีสิ่งใหม่ๆเอามาประกอบในการทำงานก็ทำให้การงานคุณสำเร็จฉะนั้นหากคุณทำงานนะคะ เกี่ยวกับการพูดการสื่อสารจะประสบความสำเร็จค่อนข้างง่ายค่ะนอกจากนี้ค่ะนะคะและถ้าเกิดคุณมี เป็นนักลงทุนพ่อค้าแม่ขายการพูดการจาการสื่อสารของคุณเนี่ยแหละจะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือทำเงินเป็นกอบเป็นกำให้กับคุณนะคะที่เกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารค่ะนะคะ อิทธิพลของดาวพระพุธยังอยู่ในตำแหน่งปัตตนินะคะนั่นก็คือคู่ครองนะคะใครโสดมีเกณฑ์เจอคู่ครองจากเทคโนโลยีออนไลน์นะคะจากการพบปะหรือการเลี้ยงสังสรรค์นะคะหรือการทำงานนั่นเองนะคะ มาดูต่อค่ะนะคะในภพของกัมมะหรือการงานค่ะนะคะเล็งมาที่พันธุนะคะมีดาวประจำคือดาวพฤหัสตกราชาโชคและมีดาวนะคะดาวจรคือดาวจันทร์ค่ะช่วงนี้การทำงานของคุณค่ะมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่รักเอ็นดูสนับสนุนในการทำงานให้กับคุณค่ะมักจะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของงานธุรกิจคุ้มครองจากสติปัญญาตัวคุณเองนะคะเพราะดาวพฤหัสยังหมายถึงสติปัญญาด้วยหมายถึงบุญบารมีหมายถึงเทพเทวดาด้วยนะคะรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่อุปถัมภ์ค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะจะมีญาติพี่น้องคอยเกื้อหนุนช่วยเหลืองานให้คุณประสบความสำเร็จด้วยนะคะดาวแห่งดาวจันทร์ค่ะเป็นดาวแห่งเจ้าเสน่ห์เกื้อหนุนในเรื่องของการงานด้วยนะคะนี่ก็คือดาวเกื้อหนุนที่เล็งค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีภพ นะคะพบสหัชชะมิตรสหายนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะไปพบ นะคะมิตรสหายใหม่ๆค่ะการเจรจาต่อรองค่ะนะคะให้มีสติไว้ค่ะนะคะระวังอย่างเดียวค่ะใจร้อนฉุนเฉียวค่ะเพราะอาจจะพลาดโอกาสทองได้ฉะนั้นคุณมีเกณฑ์นะคะพบปะผู้คนนะคะและประสบความสำเร็จอย่าใจร้อนอย่างเดียวนะคะเนื่องจากดาวอังคารนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะดาวอังคารยังอยู่ในภพอริด้วยก็ให้ระวังศัตรูค่ะศัตรูที่นะคะอาจจะเป็นคู่แข่งกับคุณนะคะฉะนั้นให้ตั้งสติไว้ค่ะคิดบวกไว้หมั่นทำบุญทำทานไว้ค่ะและก็อย่าใจร้อนแค่นั้นเองนะคะเพราะศัตรูค่ะจะอยู่ในถิ่นกำเนิดที่อยู่อาศัยนะคะหรือนะคะที่เกี่ยวข้องกับ นะ อสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยค่ะฉะนั้นหากคุณทำธุรกิจเกี่ยวอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยที่ดินก็มักจะมีคู่แข่งหรือศัตรูที่แอบแข่งขันกับคุณตรงนี้ก็นะคะให้คิด บวกไว้ค่ะอย่าใจร้อนนะคะถ้าเกิดใครมาแรงๆร้อนๆค่ะก็อย่าใจร้อนค่ะนะคะและก็ระวังการคิดมากการวิตกกังวลด้วยค่ะนะคะเพราะจะส่งผลต่อสุขภาพนั่นเองนะคะให้ระมัดระวังอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวการคิดมากวิตกกังวลในเรื่องของการงานด้วยค่ะมาต่อค่ะเนื่องจากนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะเนื่องจากการงานเนี่ยเป็นดาวพระพุธค่ะและมันเล็งมาที่ดาวอังคารดาวอังคารจะเป็นดาวที่ขยันแล้วงานสำเร็จอยู่เฉยไม่ได้นะฉะนั้นหมายความว่าเดือนนี้ค่ะคุณขยันไว้เลยค่ะเพราะงานคุณจะรุ่งค่ะรุ่งประสบความสำเร็จค่ะดาวพระพุธตกอุดมเกตก็มีเกณฑ์รับโชคจากการงานด้วยค่ะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยค่ะจะนำพาให้คุณได้โชคจากการงานด้วยค่ะนี่ก็คือในเรื่องของการงานนะคะสรุปการงานค่ะนะคะลุยขยันอดทนสำเร็จรวยนะคะรับโชคก้อนใหญ่จากงานและให้ระวังข้อระวังคือระวังอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวค่ะอิทธิพลคืออิทธิพลของดาวอังคารที่เล็งนั่นเองส่งผลหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายนะคะนี่ก็คือข้อระวังระวังศัตรูนะคะระวังศัตรูการคิดมากวิตกกังวลค่ะนะคะมาดูจุดที่ถ้าเกิดคุณทำงานลักษณะแบบนี้นะจะรุ่งเป็นพิเศษเนื่องจากอิทธิพลของดาวนะคะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะอิทธิพลของดาวพระเกตและราหูค่ะทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะและก็หรืออยู่ต่างประเทศค่ะก็มักจะรุ่งเรืองนั่นเองนะคะรวมถึง งานที่นะคะใครเป็นข้าราชการมียศตำแหน่งค่ะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะนะคะนี่คือลักษณะด้านดีๆค่ะ ต่อมาค่ะใครเป็นนักธุรกิจค่ะมีเกณฑ์มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้นะคะพัฒนาผลงานหรือขยายโครงการโปรเจกต์ค่ะนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวอาทิตย์นะคะมีเกณฑ์มีชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งหน้าที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ มาดูต่อมาค่ะนะคะมาดูในส่วนของการเงินโชคลาภกันบ้างค่ะ ในส่วนของการเงินโชคลาภค่ะดาวการเงินนะคะเป็นดาวพระศุกร์ค่ะนะคะภพกดุมะนะคะการเงินหรือการใช้จ่ายค่ะนะคะมีดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งการเงินค่ะซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งการเงินชาวราศีกันเนี่ยมักจะเป็นคนสติปัญญาดีในเรื่องของการเงินค่ะมักจะคิดในเรื่องของการเงินเนี่ยสมองเนี่ยจะคิดแต่เรื่องการเงินและก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะฉะนั้นเนี่ยตัวของ ชาวราศีกันค่ะมีดาวประจำคือดาวพระศุกร์สติปัญญาดีในการหาเงินรู้ยุครู้กระแสทันยุคทันกระแสเข้าใจโลกเข้าใจวิธีการหาเงินค่ะนี่คือข้อดีค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะดาวพระศุกร์ค่ะยังนะคะอยู่ในภพปัตตนิจะมีคู่ครองอุปถัมภ์ค้ำชุนช่วยเหลือเรื่องการเงินด้วยรวมถึงหุ้นส่วนนะคะถ้าเกิดคุณทำธุรกิจการค้าการขายจะมีหุ้นส่วนเกื้อหนุนหรือช่วยเหลือทำให้คุณได้เงินมากขึ้นมากขึ้นมาจากหุ้นส่วนค่ะมาจากคู่ครองด้วยค่ะนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวพระศุกร์ค่ะนอกจากนี้ค่ะดาวพระศุกร์ยังอยู่ในภพสุภะคือความสำเร็จและหากทำงานที่เกี่ยวข้องกับพ่อค้าแม่ขายจะทำเงินเป็นกอบเป็นกำด้วยโดยเฉพาะหากใครเป็นนักลงทุนในเทคโนโลยีกระแสเทคต่างๆค่ะมีเกณฑ์รับเงินก้อนใหญ่จากการลงทุนด้วยค่ะ และหากคุณลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลคริปโตค่ะนะคะ ที่มีความรู้ที่ลงทุนไว้อยู่ก่อนแล้วค่ะที่ลงทุนไว้ 2-3 ปีที่ผ่านมาคุณมีเกณฑ์ทำกำไรก้อนใหญ่ได้ด้วยเนื่องจากอิทธิพลของมฤตยูที่อยู่ในภพสุภะนั่นเองนะคะก็มีเกณฑ์รับเงินก้อนใหญ่ในช่วงเดือนเมษาอาจารย์บอกก่อนนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงนั่นหมายความว่าการที่อาจารย์พยากรณ์คือคนที่เขามีความรู้และลงทุนมาก่อนแล้วค่ะก็เลยมีเกณฑ์ทำกำไรได้ในช่วงเดือนเมษายนเกิดขึ้นค่ะนะคะสำหรับท่านใดที่มองกำลังอยากจะเรียนรู้หรือลงทุนหรือทำธุรกิจตรงนี้ก็ต้องไปเรียนรู้นะคะต้องไปเรียนรู้นะคะอย่าอยู่เฉยเนื่องจากดาวการเงินดาวพระศุกร์คือการเรียนรู้การพัฒนาทันยุคทันกระแสค่ะมาดูต่อมาค่ะเรื่องของการเงินฉะนั้นสรุปการเงินโชค นะคะโชคใหญ่นะคะโชคใหญ่มาจากดาวปริวัตเกตซึ่งเป็นดาวเดียวกับดาวราหูค่ะส่งผลโชคก้อนใหญ่และมีดาวพฤหัสตกราชาโชคอยู่ในภพมรณะจากร้ายกลายเป็นดีชะตาพลิกค่ะชะตาพลิกนะคะ มีเกณฑ์มีโชคลาภเกิดขึ้นด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ มาดูต่อมาค่ะ ฉะนั้นให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทานไว้ค่ะ เพื่อเสริมบารมีเพื่อให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณไว้ค่ะนะคะ จะได้ปัดเป่าศัตรูหรืออริต่างๆออกไปค่ะนะคะมาดูต่อค่ะนะคะ เดือนนี้ค่ะโชคเรื่องการเงินโดดเด่นมาจากสติปัญญามาจากการลงทุนมาจากทางไกลต่างประเทศค่ะนะคะ และผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่ค่ะ มาดูในเรื่องของโชคลาภนะคะ ลาภะค่ะ นะคะ มีดาวประจำคือดาวจันทร์ค่ะ มหาเสน่ห์ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักค่ะ ฉะนั้นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์มีลาภลอย โชคลาภจากนะคะผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่ประถมช่วยเหลือค่ะ นอกจากนี้ค่ะมีดาวพระศุกร์ดาวพระพุธดาวอังคารนะคะ ตกอุดมเกตหมายความว่ามีโชค4เด้งค่ะ ในเดือนนี้ค่ะ เดือนเมษาชาวราศีกันมีโชค4เด้งในเรื่องของการเงินและลาภลอยค่ะ นี่ก็คือในเรื่องของการพยากรณ์ในส่วนของดาวที่ส่งผลค่ะ มาดูส่วนที่ต้องระวังนะคะ อาจารย์จะสรุปด้านดีและต้องระวังนะคะ เนื่องจากนะคะมันจะมีด้านดีและก็มีด้านที่ต้องระวังด้วย เนื่องจากดาวนะคะ ดาวพระศุกร์ค่ะ พบการเงินค่ะเป็นนะคะ เป็นดาวแห่งการเงินของเรือนชะตาชาวราศีกัน เล็งไปที่มรณะนั่นหมายความว่าเงินหามาได้มักจะไหลออก ไหลออกจากอะไรความเมตตาการช่วยเหลือการค้ำจุนคนนั่นเองนะคะนะคะ ฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังการจ่ายโดยตามใจหรือการช่วยเหลือคนอื่นมากเกินจนตัวเองเดือดร้อนค่ะ และให้ระวังนะคะ รายได้หรือการจ่ายเงินเพราะอารมณ์ตัวเองด้วยค่ะ อิทธิพลของดาวอังคารค่ะ ฉะนั้นคุณอาจจะจ่ายเงินเพราะอารมณ์ โกรธอารมณ์หงุดหงิดหรือตัดสินใจผิดพลาดเพราะอารมณ์ต่างๆค่ะ ให้ระวังเพราะมันตกมรณะเล็งมาที่ดาวแห่งการเงินค่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีสติหมั่นสวดมนต์หมั่นทำบุญทำทานนั่งสมาธิค่ะ ก็จะมีสติค่ะ พอมีสติก็ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจค่ะนะคะ ที่มันเป็นอารมณ์ด้านลบๆค่ะนะคะ นี่ก็คือข้อแนะนำฉะนั้นเวลาเรามีสติเราก็จะรู้ว่าเราจะจ่ายอะไรไม่จ่ายกันนี่คือข้อที่สามารถไปฝึกได้ค่ะ ส่วน2ทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ ก็ทำให้เรามีวินัยในการจ่ายนั่นเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการเงินข้อระวังการเงินค่ะ นะ สรุปแล้วข้อระวังคือการคิดมากการวิตกกังวลเพราะจะส่งผลต่อสุขภาพการกังวลในครอบครัวการกังวลลูกบริวารค่ะเนื่องจากดาวพระเสาร์ตกอยู่ในภพปัต นะปุตตะคือบุตรบริวารบางทีมักจะกังวลเกี่ยวกับบุตรนะคะหรือบริวารคุณค่ะที่ทำงานคุณลูกน้องคุณทีมงานคุณค่ะคุณก็มักจะกังวลค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นบุตรหรือนะคะบริวารค่ะมักจะกังวลหรือคิดมากเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้รวมถึงบางทีค่ะนะคะจ่ายเงินเยอะๆก็คิดมากค่ะนะคะฉะนั้นก็วางแผนไว้ก่อนค่ะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะจ่ายอย่างมีวินัยคุณก็จะได้ไม่คิดมากค่ะ นะนี่ก็คือข้อระวังนะคะสรุปแล้วนะคะด้านดีมีมากกว่าด้านไม่ดีค่ะนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะโชค4เด้งกันในเดือนนี้ค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีค่ะการพยากรณ์ของอาจารย์ก็จะมุ่งเน้นดูแค่3เรื่องหลักๆค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะลงทุนนะคะหรือเป็นพ่อค้าแม่ขายทำกำไรหรือมีรายได้เป็นกอบเป็นกำตามศาสตร์ตำราสถิติที่อาจารย์นำมาอ่านมาแบ่งปันในวันนี้นะคะอาจารย์จะปิดท้ายนะคะสำหรับการพยากรณ์เป็นเกณฑ์สถิติเท่านั้นนะคะตามตำรับตำราเท่านั้นหัวใจสำคัญค่ะเราไม่ประมาทกับชีวิตเราจะเป็นคนเหนือดวงชะตา เกณฑ์นี้ได้ก็คือเราเป็นคนควบคุมความคิดความรู้สึกเราได้นั่นเองนะคะ อาจารย์ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับการพยากรณ์ชาวราศีกันย์ค่ะจะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์นะคะ สำหรับท่านใดมองหารายได้เสริม มองหางานอดิเรกและสนใจนะคะในเรื่องของศาสตร์โหราศาสตร์สนใจเรื่องตัวเลขสนใจเรื่องไพ่ยิปซีค่ะตอนนี้อาจารย์ก็มีคอร์สสอนออนไลน์นะคะสอนผ่านคลิปนะคะคลิปสอนนะคะไม่ต่ำกว่า15คลิปสำหรับพลังตัวเลขค่ะคอร์สนี้ค่ะเป็นคอร์สหมอดูเงินล้านมาจากประสบการณ์อาจารย์ค่ะเป็นหมอดูมา10ปีค่ะก็นะคะสอนลูกศิษย์ในเรื่องของตัวเลขและโหราศาสตร์มาหลายรุ่นแล้วนะคะในคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะคะสมัครปุ๊บก็ไปเรียนตามคลิปได้เลยมีปัญหาก็สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ นะคะคอร์สนี้ค่ะนะคะ การลงทุนนะคะหากเราจะลงทุนอะไรสักอย่างให้ลงทุนกับความรู้ค่ะที่เรียนครั้งเดียวติดตัวตลอดชีวิตค่ะเพราะคอร์สนี้เป็นวิชาชีพอย่างหนึ่งเป็นวิชาชีพก็คือวิชาชีพโหราศาสตร์ค่ะเป็นนักพยากรณ์นั่นเองนะคะและยุคนี้ก็หาเงินง่ายค่ะเพราะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลออนไลน์ค่ะเราลงทุนมีความรู้นะคะ อย่างเดียวนะคะ ลงทุนแค่อย่างเดียวคือความรู้ค่ะต้นทุนอื่นๆศูนย์ค่ะไม่มีสิ่งที่จะต้องไปซื้อเพิ่มเติมค่ะนะคะเพราะตำราโหราศาสตร์นะคะคอร์สนี้เป็นไพ่เป็นคอร์สตัวเลขค่ะนะคะซึ่งคุณแค่รู้หลักการคำนวณหลักการ อ่านเท่านั้นเองนะคะที่เหลือก็สามารถที่จะไปสร้างรายได้ค่ะ ยุคออนไลน์เป็นยุคดิจิตอลค่ะนะคะคุณสามารถหารายได้ผ่านโซเชียลมีเดียทำให้คนรู้จักได้เลยนะคะยุคนี้มีมือถือก็สร้างรายได้ได้นะคะในคอร์สนี้ค่ะสอน2หลักสูตรนะคะก็คือสอนพื้นฐานตัวเลข7หลักจนถึง9หลักให้กับคุณค่ะและก็สอนเทคนิคพิเศษต่างๆให้จดจำตัวเลขได้นะคะรวมถึงสอนนะคะการผูกตัวเลขมงคลนะคะและหาตัวเลขนะคะสวยในเบอร์สวยค่ะสอนเทคนิคพิเศษให้และรวมถึงสอน พื้นฐานเบื้องต้นสำหรับนะคะจักรราศีเป็นการสอนเพิ่มเติมพิเศษให้นะคะ จริงๆมันเป็นอีกวิชาหนึ่ง แต่สอนเพิ่มเติมในคอร์ส7หลัก9หลักนี้ให้ค่ะ เพื่อให้คุณรู้จักจักรราศีนะคะ ในการคำนวณหาลัคนาและวิธีการผูกและการเชื่อมโยงการอ่านค่ะ พื้นฐานให้กับคุณค่ะ แค่คุณรู้พื้นฐาน คุณก็สามารถไปสร้างรายได้หรือไปต่อยอดได้นะคะ ใครสนใจคอร์สนี้ค่ะ มีฟรีอีบุ๊กให้ด้วยนะคะ เป็นคู่มือสามารถติดต่อผ่านไลน์หรืออ่านรายละเอียดนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีอีก1คอร์สเป็นคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ซึ่งคอร์สนี้สอน3หลักสูตรค่ะ หลักสูตรแรกสอนไพ่ยิปซี หลักสูตรที่2สอนการทำงานออนไลน์ค่ะ หลักสูตรที่3สอนจิตวิญญาณกับไพ่ยิปซีค่ะ คอร์สนี้ใครสนใจสามารถอ่านรายละเอียดที่ใต้คลิปได้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ ปิดท้ายนะคะ เพื่อนๆท่านใดมาฟังทุกคลิปไม่เคยกด Subscribe นะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ติดตามไว้ค่ะ เพราะในช่องนี้จะมีการดูดวงฟรีให้นะคะ ทุกเดือนนะคะ มีทั้งศาสตร์ไพ่ยิปซีและตัวเลข เราชอบแบบไหนเราก็ไปเลือกดูได้เลยค่ะ และอย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ต่อไปค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ